เกรงมากเลยอะนักกีฬาทีมชาติมาสอนเราอะอุ้ยลมแรงอะตื่นเต้นอะ
อ้าว
ครูหนูจะไม่ตกทะเลใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตกค่ะ
คุณค่ะกีฬาหน้าร้อนนะคะ เราต้องมาอยู่ริมทะเลแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหชวนมาเล่นกีฬาหน้าร้อน
คืออยู่ข้างบนจะร้อนนิดนึงค่ะ แต่พอลงทะเลแล้วก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ธุรกิจนี้พี่ฟังทำมานานขนาดไหนแล้วคะ
อ่าอันนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะที่เราเปิดเรือใบเป็นกีฬาที่ค่อนข้างเข้าถึงยากอะค่ะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มเนาะ
ค่ะ
อย่างพวกอาของSATTAHIP
อืม
Sailing Club อะค่ะ เป็นกลุ่มของนักกีฬาทีมชาติ
จ้ะ
เราก็เลยมาเปิดให้คนนอกได้มาลองเล่น เรือใบมันจะเป็นกีฬาที่ค่อนข้างท้าทายค่ะเพราะว่าไม่ได้มีเครื่องยนต์หรือมีอะไรบังคับอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเราต้องให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของเราอะค่ะ
ค่ะ
จะดึงนักกีฬาทีมชาติเข้ามาสอนค่ะ สอนแบบประกบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ฟังดูยากใช่ไหมคะ <laughs>
ดูยากอะจ้ะ
แนะนำน้องมิ้นนะคะ เป็นน้องนักกีฬาทีมชาติวันนี้ที่เป็นครูสอนค่ะ
อ่ะ ต้องให้เป็นให้ได้ ถ้าไม่เป็นไม่กลับจ้ะวันนี้จ้ะ เดี๋ยวไปรู้จักกับครูมินกัน
สวัสดีค่ะ
นี่คือครูมินนะคะโอ้ยเกรงมากเลยนักกีฬาทีมชาติมาสอนเราอะเราไม่มีพื้นฐานเลยค่ะครู skill ทางน้ำคือเป็นศูนย์เลยค่ะศูนย์นี้เลยค่ะอาจารย์
ไม่ยากเลยค่ะ วันเดียวเป็นเลย
เป็นเลยเหรอคะครู
เป็นเลยค่ะ เรือใบนะคะ มีอยู่สองสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
อันแรกค่ะ เรือใบขาดไม่ได้เลย ให้ลมเข้าเพื่อให้วิ่ง
ค่ะ
สิ่งที่สองนะคะ คือหางเสือค่ะ จะใช้ในการบังคับทิศทางค่ะ หลักๆ คือจะมีแค่สองสิ่งนี้เลยค่ะ
จ้าค่ะ
เราจะมีอยู่ทั้งหมดสามขาในการเล่นนะคะ
ค่ะ
ขาแรกนะคะ เขาเรียกว่าทวนลมค่ะ เราจะเล่นประมาณ สี่สิบห้า องศา ใบเรือเนี่ย เราจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาของทิศทางของลมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะซิกแซกไปซิกแซกมา ขาที่สองค่ะ จะเป็นขวางลมค่ะ เราก็จะเล่นขวางลมไปเรื่อยๆ อันที่สามเขาเรียกว่าขาลันค่ะ
ค่ะ
จะเป็นใบตามลมไปค่ะ ลองนั่งก่อนเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอนในในทะเลอีกทีนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเป็นแค่การกลับใบเรือนะคะ
ได้ค่ะ
การกลับตัวว่าทำยังไง
ได้ค่ะ
step แรกคือก้าวขาหลัง
ค่ะ
ก้าวขาข้ามไปก่อนค่ะ step ที่สองนะคะ แล้วค่อยๆดันหางเสือไปปึ๊บอย่างนี้ถ้าเราค่อยๆดันไปเนี่ย
อืม
ตัวใบเนี่ยมันจะค่อยๆกลับมา
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็เตรียมก้มค่ะ ก้มปึ๊บ อ่ะพอใบกลับมาฝั่งนี้แล้วเราย้ายตัวไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เราเราย้ายย้ายไปฝั่งเนี้ยค่ะครู
ใช่ค่ะมืออยู่อย่างนั้นเลยค่ะ ใช่ แล้วก็นั่งลงไปเลยค่ะ ค้างไว้แบบนี้ พอเรากลับมานั่งแล้วเชือกเนี่ย มือเราจะสลับกันอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้เราลากเชือกฝั่งนี้ค่ะ แบมาเลยค่ะ แบบว่าอ่าอย่างนี้ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะครู
ใช่ใช่เราก็ล็อกเชือกไว้อยู่อย่างนี้
ค่ะ
อ่า แล้วก็มาจับตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่าจับตรงนี้จ้ะ
ข้างนี้เราจับหางเสือแล้ว
จ้ะ
ให้เราเอามือข้างนี้ค่ะจับเชือกได้เลยค่ะ
จับ
แล้วเราปล่อย
ปล่อยปล่อยอันนี้เลยเหรอคะครู
ปล่อยเชือกตรงนี้ค่ะ
เอาไปเช่นนี้อ่ะ
อ่า แล้วก็ตวัดข้ามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ อย่างนี้ มือเราก็จะเป็นเหมือนข้างนู้นแล้ว คือบนบกเนี่ยมันอาจจะแบบงงนิดนึง การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย
กลับไป
เดี๋ยวเราไปทะเลง่ายกว่า มันจะเห็นภาพมากกว่าค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้อยู่บนบกคือหัวเรือมันไม่สามารถแบบว่าเอนไปตามนั้นคือเราจะนึกภาพไม่ออก
อืม อ่า อันนี้คือฝึกไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะครู
ใช่ฝึกบังคับหางอ่าสมมติหนูมาเป็นสูงๆข้างหน้านั้นจะให้พี่อ่ะลองเล่นไปอ่าถ้าหัวเรือตอนนี้หนูตกอยู่พี่ก็ดันขึ้นไปนิดนึง
จ้ะ
อ่าดันถ้าขึ้นไปหน่อยนึง
อย่างนี้อะคะ
ใช่แล้วเราก็มองข้างหน้าว่าตอนเนี้ยเราอ่ะวิ่งไปข้างหน้าหรือเปล่าแล้วก็ดันหางตรงๆนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ จ้ะ
อ่า step แรกนะคะที่สอนไปบนบกก้าวขาหลังค่ะนะคะถ้าผลักหางเสือเนี่ยตัวบูมเนี่ยตัวใบเนี่ยจะค่อยๆผ่านหัวเราแล้วก็ก้มแล้วเราก็ย้ายมานั่งอีกฝั่งหนึ่ง
จ้ะ อ่า จ้ะ จ้ะ ให้ครูสอนกลับตัวก่อน
อย่างที่มิ้นบอกมิ้นนั่งข้างหน้า
จ้ะ
หันขาเฉียงไปข้างหน้าอย่างนี้
จ้ะ
มือขวามือซ้ายจับอันนี้อย่างนี้ขวาจับอย่างนี้อ่า
อ่า อ่า
จะเป็นคว่ำมือทั้งสองแบบทั้งเชือกทั้งหางเสืออ่ะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมิ้นจะค่อยๆกลับตัวนะคะอ่ะมิ้นค่อยๆผลักหางปุ๊บ
จ้ะ จ้ะ
ใบผ่านกลับมา มิ้นอยู่อย่างนี้ค้างอยู่ปุ๊บ
จ้ะ
มิ้นจับอย่างนี้แต่มิ้นแค่เปลี่ยนมานั่งเฉยๆ
อ๋อ
แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมือมิ้นยังควบคุมอยู่แล้วมือเนี้ยจับหางเสือแล้วใช่ไหมคะมือที่จับอย่างเงี้ยหนูก็ปล่อยได้ละเพราะมือนี้หนูบังคับอยู่
อ่า จ้ะ
มือนี้หนูก็จับอันนี้แทน
อ๋อ
แล้วหนูก็พลิกมาได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้เราล็อกอย่างนี้แล้วเราก็แค่คว่ำมือมาอย่างนี้ได้เลย
จ้ะ
เราก็ไม่ต้องแบบว่าพันมือแล้ว
อ่า
อ่าลองอีกทีไหมคะ
อ่าลองได้ค่ะครู ครูหนูจะไม่ตกทะเลใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตกค่ะ ถ้าลมแรงอย่างเงี้ยปล่อยปล่อยใบนิด
อุ้ยลมแรงอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
อ่าเอาก้าวขาหลังแล้วนะคะอ่าผลักหางค่ะ
จ้ะ ผลักหาง
อ่าผลักหางผลักเลยเออเริ่มงงแน่ๆเลย
ใช่เริ่มงงนิดนึงเดี๋ยวถ้าเข้าใจมันน่าจะเก็ตอ่ะแต่
ใช่ใช่ใช่ดันออกไป
นั่นออกไป
ดันปุ๊บอ่าก็ค่อยก้มปุ๊บ เงี้ยแต่ว่ามือเราเหมือนแค่ยกมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าเราเรายังบังคับอยู่อย่างนี้
อ่าอย่างนี้นะคะ
เหมือนเราเราบังคับข้างหลังอย่างนี้ได้อยู่
ได้อย่างนี้เหรอคะครู
อ่าใช่ใช่แล้วเราก็ลากมือเนี้ยไปเปลี่ยนเชือกเฉยๆใช่แล้วมือเนี้ยเราว่างแล้วใช่ไหมเราก็มาจับนี้
อ๋อหมายถึงอย่างนี้พลิกมือ
มันจะแบบเหมือนตอนแรกมันใช่ใช่มันจะแบบว่าแบไปอย่างเงี้ยแล้วเพื่อจะไปพลิกกลับมาได้ง่ายอ่า
ค่ะ อ่า เดี๋ยวลองอีกทีนึง
อ่า ใบเริ่มกลับค่ะก้มโอเค ปึ๊บกลับไปถือหางเสือ อ่าโอเคค่ะแล้วก็มือนี้ว่างแล้วจับเชือกแล้วก็พลิกได้เลย
อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะครู
โอเค เดี๋ยวเราฝึกอีกหน่อยเราก็จะชินแล้ว
อ๋อโอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ฮะพอได้แล้วพอได้แล้ว
ค่ะ
ครู
ใช่มันจะแบบว่าถ้าเกิดถ้าเราพลิกตัวมันจะแบบว่า ถ้าหงายเราไม่หงาย
ปล่อยเชือก วิ่งปกติได้แต่ว่าตอนกลับตัวตื่นเต้นตื่นเต้นว้า
ก้มค่ะก้มก้ม เราจับเรือขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นได้แล้วการกู้เรือค่ะ
โอเค
กลับด้านค่ะกลับด้านกลับด้านค่ะกลับด้าน กลับกลับด้านค่ะกลับด้านกลับ อย่าใช้ห่างเยอะใช้แค่นิดหน่อยพอ
นาชยาก็มากินน้ำทะเลที่สัตหีบเป็นการเปิดประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใครที่อยากจะมาเล่นมีเรือกี่ประเภทคะพี่ฟัง
ค่ะ จะมี สาม ประเภทค่ะ ก็จะมีเป็น
จ้ะ
Optimist Laser ค่ะ แล้วก็เป็น
ค่ะ
Hobie ค่ะค่ะ
ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมพี่ฟาง
ไม่มีปัญหา
ถ้าเข้าใจเนี่ยรับรองว่าเล่นสนุกแน่นอนจะกลับมาเล่นอีกอันนี้คือบอกตรงๆเลย
ได้ยินดีต้อนรับเลยค่ะค่ะ
ค่ะพี่ฟางค่ะทีนี้ให้พี่ฟางฝากนิดนึง
ติดต่อได้ที่เพจ Facebook SATTAHIP SAILING CLUB ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟางมากๆเลยขอบคุณอาจารย์ที่นี่คุณครูทุกคนน่ารักมากนะคะชมลุยกองข่าวทาง
ขอบคุณค่ะ
True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า